สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch พบกันในเกม amikinsurvival กันอีกหนึ่งครั้งครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะมา พูดถึงระบบใหม่ที่ดีมากๆครับผมนะเขาได้มีการปรับเปลี่ยนระบบใหม่บางอย่างแล้วก็หลายๆอย่างเลยแหละแต่บางอย่างเนี่ยดีมากๆแล้วก็บางอย่างเนี่ยก็น่าจะแก้ไขให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะดีมากๆเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องแรกนะครับเรื่องของที่มันพังทุกคน ของที่มันพังนั้นได้มีการปรับใหม่แล้วนะครับมาดูกันเลย เริ่มต้นด้วยนี่ฮะของทุกอย่างในตัวเนี่ยเมื่อทำการออกต่อสู้นะครับถ้าเราใส่ติดตัวไปเนี่ยมีโอกาสพังทั้งหมดฮะนะครับอันนี้คือพังทั้งหมดนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมันจะไม่พังใช่ไหมนะครับกระเป๋าจะไม่พังแว่นตาจะไม่พังนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี่ครับamikinตัวสายรัดแขนเนี่ยจะไม่พังแต่ปัจจุบันนี้มันพังได้หมดแล้วนะและที่สำคัญเหมือนจะพังง่ายด้วยแต่สิ่งที่ปรับแล้วดีขึ้นมาก็คือนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูกระเป๋าฮะ ปกติเนี่ยถ้ากระเป๋ามันพังไปครึ่งหนึ่งเนี่ยช่องเก็บของของเราครับมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ นะมันจะใช้งานไม่ได้แต่ตอนนี้ครับถ้ามันพังไม่หมดเนี่ยใช้งานได้ตลอดเวลาเท่าเดิมเลยนะทุกคนนะครับการที่พังไม่หมดหมายถึงอะไรถ้าพังไม่หมดก็หมายถึงว่าแบบนี้ครับนะคือมันต้องพังแบบเกลี้ยงๆนะครับกันไปเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูที่ว่าผมจะมีกระเป๋าแบบพังเกลี้ยงๆไหม อยากรู้จังเลยไม่มีทุกคน นะครับคือมันต้องพังหมดครับนะถึงจะใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกระเป๋านะ ระบบนี้คือดีมากๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นชัดๆเลยนะอันนี้คือชัดๆเลยดีจัดนะครับนะแต่อยากจะให้แก้ไขหน่อยครับเพราะว่ามันพังง่ายเหลือเกินนะแทบพลังของกระเป๋าหรือของสิ่งของต่างๆเนี่ย มันพังง่ายมากนะครับทั้งที่มีเขาเรียกว่าความทนทานเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับแต่มันพังง่ายจัดเลยนะครับเนี่ยความทนทานแบบเนี้ยคือ 2,000 เนี่ยไปต่อสู้หรือไปฟาร์มรอบเดียวเนี่ยนะครับในด่านที่2นะครับ หรือด่านเนี่ยด่านทะเลสาบกระจกใสหรือด่าน ตัวข้างบนนะครับไอตัวด่านที่2เนี่ยตัวเนี้ย นะครับอุ้ย มือลั่นทุกคนนี่ตัวนี้ครับ นะตัวเนี้ยจะพังง่ายมากๆนะเสียงสะท้อนของหินผาแค่เราไปด่านนี้นะครับของทุกอย่างเนี่ยก็พังคือพังอะนะครับถ้าแก้ไขตรงนี้ได้ดีมากๆและอีกหนึ่งระบบที่ดีครับที่เขาทำเข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้ก็คือนี่ฮะแผนที่ใหม่ครับได้มีการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะ ดูน่าเล่นนะครับเขาจัดสถานที่ใหม่ วิวใหม่อะไรใหม่หมดนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าดีจะจัดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่าสถานที่ใหม่มันเป็นยังไงโอเค let's go เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ map ใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยหรือ map เก่าทำใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือเสียงสะท้อนของหินผานะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูโดยรอบแล้วก็ คือเขาเรียกว่าดูรอบๆก่อนนะครับแล้วก็ไปดูตรงกลางดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงภาพเนี่ยสวยมากๆนะดูโล่งขึ้นนะครับไม่หนาแน่นไม่กระจุกเหมือนเดิมและที่สำคัญครับนี่มันมีตัว เขาเรียกว่าตัวผมลืมชื่อแล้วนะไอตัวผลึกแดงครับที่ทำให้ monster นั้นแข็งแกร่งนะครับนะ นะครับไอตัวผลึกสีแดงนี่ทำให้ monster แข็งแกร่งเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับภาพที่ดูเนี่ยเป็นโล่งๆแล้วก็ต้นไม้เนี่ยทำใหม่นะครับ แบบนี้เลยน่าเล่นมากๆนะครับไม่แน่นหูแน่นตานะครับแบบครั้งที่แล้วอ่ะแน่นไปหมดนะครับโขดหินโคตรเยอะเลยนะครับแต่อันเนี้ยทำออกมาได้ดีมากๆแล้ว monster เนี่ยมีหลายชนิดมากกว่าเดิมนะแต่ในคำบรรยายของแผนที่เนี่ยยังไม่ได้ปรับนะครับซึ่งคาดว่าเขาอาจจะปรับนะครับในอนาคตก็ได้นะครับก็มี monster มากมายแล้วการเล่นระบบใหม่ก็คือ monster นั้นจับคู่กันโจมตีเราหมายความว่า monster จะโจมตีเราทีเดียวพร้อมกันนะ2 3 4 ตัวกันเลยทีเดียว นะครับเพิ่มความยากให้กับเราพอสมควรแต่ก็ยังไม่ได้ยากจนเกินไปนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นฮะ นะครับการโดนโจมตีแบบนี้แหละนะครับที่ทำให้ชุดของเรานั้นแตกง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เล่นอยู่เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนการเล่นสักนิดนึงอย่างเช่น นะครับเราจะไม่บูนะครับเราจะไม่ไปลุยแบบ เราจะไม่ไปลุยพร้อมกับ amikin น่ะ ของเราอะนะครับเราต้องปล่อยให้ amikin ของเราเนี่ยโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดเราเข้าไปไขว้เนี่ย <coughs> บอกได้เลยว่า ชุดของเราเนี่ยจะแตกไวมากๆอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะพังไวมากๆดูครับ มันโจมตีเราพร้อมๆกัน 3-4 ตัวเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเกิดเรามีชุดดีๆนะครับอุปกรณ์ใช้ได้เนี่ยก็ถือว่า มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับนะก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับเพราะเราเล่นมาก่อนแล้วเนี่ยเลเวลเนี่ยค่อนข้างสูงสำหรับ map นี้ก็ยังไม่เป็นผลที่จะทำให้เราถึงขั้นตายได้แต่ก็อย่าเผลอนะครับถ้าเผลอก็มีสิทธิ์ตายนะเพราะโดนลุมเยอะนี่ฮะทรัพยากรก็ยังคงฟาร์มง่ายนะครับ map นี้ก็แน่นอนนะครับก็จะมีแร่เหล็กแล้วก็ ตัวขี้ผึ้งนะครับเอาไว้ craft กัน ดูครับ ผมว่ามันโล่งดีนะครับเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างนะสำหรับแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบทั่วๆกันเลยทีเดียว นะครับ นี่ฮะเปลี่ยนซะหน่อยครับเอามังกรน้ำเข้ามาตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนระบบใหม่กับการฟาร์มด้วยนะอย่างเช่นตัว XP นะครับคือสังเกตดูแล้วมันขึ้นน้อยมากๆนะครับ นะซึ่งเขาบอกว่ามีตัวอัพ XP แยกออกมาแล้วนะครับเป็นอุปกรณ์การอัพแบบได้ประสิทธิภาพเลยนะครับอัพขึ้นแบบเห็นผลแต่ระบบเดิมนะครับในการฟาร์มเลเวลนั้น ของตัว amikin ยังอยู่แต่ผมสังเกตดูแล้วนะครับว่ามันขึ้นน้อยมากๆนะทุกคนนะครับมันขึ้นน้อยมากๆนะแทบจะไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนี่แล้วดูต้นไม้ครับมันดูมีมิติมากขึ้นนะมีต้นไม้สีสวยแบบนี้ครับนะขอสักทีหนึ่งก่อน นะครับต้นไม้สีแดงสีอะไรมันดูแบบ มันดูเป็นมิติมันดูเหมือนป่ามากขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นป่าที่ไม่รกจนเกินไปเฮ้ยอันนี้ผมว่าดีนะครับมันมีสีอื่นตัดกับสีความแบบเขาเรียกอะไรอะ สีเหลืองเขียวออกเหลืองๆมันสีหญ้าเนี่ยตอนแต่ก่อนเนี่ยมันเยอะเกินไปใช่ไหม แต่อันเนี้ยนะครับ มันดูมีมิติมันดูสีสันสวยงามนะจริงๆมันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับถ้าจะใส่ต้นไม้สีอื่นสดใสขึ้นมาบ้างนะ แต่ว่าการเล่นเกมมุมมองเขาเรียกว่ามุมมองด้านบนแบบนี้นะครับ มันก็ถ้าใส่ต้นไม้เยอะเกินไปมันก็จะแน่นหูแน่นตานะครับ ไปหมดนะครับมันจะบดบังแหละพูดง่ายๆนะมันไม่เหมือนกับการเล่นบุคคลที่3นะครับ อ่ะแล้วก็เรื่องของ monster ครับก็อย่างที่บอกฮะได้บรรจุ monster ตัวใหม่ๆนะครับที่อยู่ด่านสูงๆเนี่ยเข้ามาอยู่ map นี้ค่อนข้างเยอะ นะครับอย่างไอ้เจ้าหมีเขียวนะครับผมก็มาอยู่ map นี้แล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวลุกซี่นะครับ เจ้าธาตุไม้นะครับนะ ธาตุดินนั่นแหละนะครับในเกมนี้เขาเป็นธาตุดินนะทุกคนสีเขียวอะธาตุเขียวอะนะครับก็อยู่ใน map นี้เช่นเดียวกันซึ่งมันจะทำให้ง่ายในการฟาร์มนั่นเองครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะมาฟาร์มได้ใน map นี้นะครับเอามาจับกันได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไป map ไอตัวข้างบนน่ะ นะครับ map สูงสุดน่ะนะครับมันก็ค่อนข้างยากนะทุกคน นี่ แบบนี้เลยอันนี้ผมก็พาเลาะมาดูฮะถึงความสวยงามนะทำได้ดีฮะนี่ไอ้เจ้า ผลึกแดงครับมีเป็นระยะโอ้โหโดนโจมตีอยู่เรื่อยๆครับ นะ ไม่แปลกใจเลยนะผมกลับบ้านไปนี่โอ้โหชุดเชิดนะครับเสียหายไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวพอโดนโจมตีหนักแบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีระบบต่างๆอีกเยอะนะครับที่ผมจะต้องอธิบายกับเพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะก็จะทยอยครับทำแบบรายละเอียดให้ดูกันนะครับบอกได้เลยว่าน่าเล่นมากขึ้นอย่างแน่นอนครับและในอนาคตครับจะมีแผนที่ใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนนะ <coughs> เพราะว่ามี amikin นะครับ ตัวใหม่ที่ยังไม่มีแผนที่ในการจับนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เดาได้เลยว่าจะต้องมีแผนที่ใหม่มาอย่างแน่นอนตอนนี้เกมปรับปรุงมาอย่างแบบเยอะมากๆนะครับ เนี่ยมีแว่นมีโดรนเดี๋ยวผมจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะสำหรับรายละเอียดแว่นกับโดรนนะครับ แล้วก็การคราฟด้วย อะไรประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนหน่อยจัดของกันด้วยนะครับเล่นไปด้วยให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันแบบนี้เลยเดี๋ยวจะเดินไปให้ทั่วแมปเลยนะครับคลิปนี้ผมจะตัดน้อยมากก็คือว่าจะให้รับชมกันเต็มๆไปเลยนะครับ ว่าแมปโดยทั่วนี้มีอะไรบ้างอุ้ยอันนี้มีธาตุไฟฟ้า นะครับ เนี่ย นะครับเราต้องพยายามหลบในรัศมีการโจมตีแต่อันนี้ผมไม่ได้หลบเลยนะทุกคน นะครับคือผมอยากจะลองดูนะครับว่า ถ้าสู้เต็มๆเนี่ยเราจะเสียหายขนาดไหนนะครับแต่พอสู้ไปแล้วเนี่ยก็มีข้อมูลมาพูดให้กับเพื่อนๆได้รับชมได้ไง นะครับ เนี่ยเห็นป่ะดูครับมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หน้าเขาเรียกว่าหน้าตัวเนี้ยนะครับ หน้า UI ตัวนี้ก็ปรับออกมาได้ดีนะเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับมีสร้อยคอด้วยนะแต่มันยังไม่เกิดนะครับ ก็ในอนาคตนี้ก็น่าจะมี นะครับดูสิสวยนะผมว่าสวยครับมีต้นไม้ใหญ่มี ต้นไม้เล็กนะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับแบบนี้ก็ถือว่าดีกว่าแต่เก่าแล้วกัน นะครับแต่ถ้าดีถามว่าดีสุดๆไหมก็ยังไม่สุดนะทุกคน นะครับนี่ฮะ นี่เพื่อนๆสังเกตดูนะ นี่ครับศัตรูเยอะแยะไปหมดเลยครับโนเนียมากมายฮะนี่ครับเจ้าลูกซี่นะ มันเรียกว่าล็อกซี่ป่ะแหมไปเรียกลูกซี่นะครับก็คือสามารถจะมาจับได้แล้วใน map นี้ก็จะทำให้เพื่อนๆนั้น วิวัฒนาการได้เจ้าตัวลูกซี่หรือมังกรนะครับธาตุดินนั้น มันสามารถวิวัฒนาการนะครับเป็น tier 2ได้นะทุกคน นะครับอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็จะมีตัวเจ้านกฮูก นะครับเจ้านกสีเหลืองนกไฟครับ นะนกไฟที่นั่นนะก็สามารถที่จะวิวัฒนาการได้นะครับซึ่งผมจะ นำเสนอในคลิปต่อๆไปครับทีเดียวพร้อมๆกับอุปกรณ์เลยนะครับ ถ้าบอกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับว่ามันสามารถวิวัฒนาการได้แล้ว นะครับแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็จำนวน monster หรือจำนวน amikin ใน map นี้นี่เพิ่มขึ้นนะทุกคนดูแล้วจะเยอะนะตอนนี้ผมมาอยู่ส่วนบนแล้ว นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆดูจนทั่วนะ ของก็ไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับ ถึงศัตรูจะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้อยู่ตามทางแบบละเกะละกะนะครับทำให้มีจังหวะพัก นะครับไม่ใช่ต่อสู้ตลอดนะครับไม่งั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะดูฮะโอ้โหโจมตีพร้อมกันหลายตัวนี่ นะครับรุนแรงนะครับโอ้โหแล้วตรงนี้เป็นกลุ่มเลยทุกคน นะครับมันรุนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนกฮูกเนี่ย นี่ครับ ใครจะจับมันนี่สบายเลยนะครับเป็นกลุ่มเลยนะก็มาจับวิวัฒนาการเอาได้นะครับ แบบนี้เลยสำหรับแบบนี้นะครับ เสียงสะท้อนของหินผา ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกระเป๋าผมทำท่าจะเริ่มเต็มครับ นะเดี๋ยวต้องจัดกระเป๋ากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไงซะแล้วแต่เนี่ยเกมนี้ก็ นะครับถือว่าถึงจะพัฒนาต่อเนื่องยังไงนะครับแต่เกมแนวนี้เนี่ยมีออกมาให้เล่นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะแต่ในอนาคตเนี่ยมีคู่แข่งแน่นอนครับนะมีคู่แข่งแน่นอนผมคิดว่าเขาต้องพัฒนาไปมากกว่านี้ นะครับและการปล่อย amikin เนี่ยนะครับที่เพื่อนๆหลายคนบอกว่า อยากจะให้ออกมาสู้ทีละหลายๆตัวเนี่ยผมว่าในอนาคตมีแน่นะครับถ้าเขาเพิ่มจำนวน monster ที่อยู่ในป่าหรือ amikin ที่อยู่ในป่าตาม map เยอะขนาดนี้เนี่ยการต่อสู้ทีละ 2-3 ตัวของตัวละครเราเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ นะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเพราะตอนนี้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำมาเหมือนก็จะรองรับตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ารอการอัปเดตใหม่ๆ นะครับ ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยผมว่ามีโอกาสครับเราอาจจะได้เห็นการปล่อย amikin ไปต่อสู้ทีละตัว2ตัวนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับในอนาคตอย่างแน่นอนนะผมคิดว่ามีแน่ๆแหละนะครับคิดว่ามีนะผมคาดเดาว่าน่าจะมี นะครับ เพราะในไหน monster ก็เยอะแล้วนะครับมีตัวเขาเรียกว่าผลึกสีแดงนะครับที่ช่วยทำให้ monster ป่าแข็งแกร่งและ ถ้าเรายังใช้ monster ตัวเดียวหรือ amikin ตัวเดียวในการต่อสู้เนี่ยมันจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมจะ และในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู map สูงสุดด้วยนะครับทุ่งหญ้าแซมฟอร์ดนะครับ ว่ามันจะยากกว่าเดิมไหมนะครับถ้าตามที่คุยเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยมันต้องยากกว่าเดิมแน่นอน monster มากขึ้นนะครับ tier ของ monster ก็สูงขึ้นเลเวลก็สูงขึ้นนะครับ ผมว่านะ ไอ map สูงสุดเนี่ยผมว่ามันยากขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ก็ไม่ยากจนเกินไปนะสำหรับ map นี้ครับก็ยังฟาร์มสบายๆอยู่สำหรับขี้ผึ้งแล้วก็แร่เหล็กนะครับ map นี้ พามาดูกันแบบ ยาวๆฮะ นะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นยังไง นี่มาถึงตรงนี้ครับนี่ทำสวยนะทุกคน คือทำได้ดีอะนะครับ ลักษณะของต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็ทำได้ดีนะมีทั้งมีใบและไม่มีใบนะทุกคนเพื่อทำให้เรามองภาพได้ง่ายขึ้น นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ ถือว่าสวยงามครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็พามาดูโดยรอบดูดิครับamikin คือเพียบเลยนะทุกคน นะ monster ที่ต่อสู้กับเรานี่เยอะจริงๆฮะ เรียกได้ว่าเพื่อนๆคงจะสนุกมากขึ้นแหละครับนะต่อสู้บ่อยขึ้น <laughs> ของพังมากขึ้นฟาร์มมากขึ้นนะครับผมก็ นะครับแต่เกมนี้นะครับย้ำอีกทีว่ามีระบบ VIP แล้วนะครับมีระบบ VIP นะครับที่จะช่วย อำนวยความสะดวกเราหลายๆอย่างครับก็ใครสายเปย์ครับนะก็คงจะชอบนะครับสำหรับสายเปย์ gaming หรือสุลต่าน gaming นะครับพอมีระบบ VIP เนี่ยสบายครับ นะระบบ VIP นี่เพื่อนๆก็ดูรายละเอียดได้เอาเลยนะครับคร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆก็คือ มันฟักไข่เร็วขึ้นนะครับเพิ่ม EXP เร็วขึ้น นะครับ เอาของเข้าคลังได้เร็วขึ้นนะครับ เวลาเราเก็บของมาเนี่ยสามารถกดทีเดียวครับของมันจะแยกย้ายเข้าไปสู่ storage เองเลยนะครับโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ได้รับเหรียญรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับคูณ2กันเลยทีเดียวจาก10เป็น20นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีแต่อีกนั่นแหละครับผมถึงจะมีความดีถึงจะมีความสะดวกนะครับแต่ก็ผมว่ามูลค่าของในเกมเนี่ยยังขายแพงเกินไปนะครับยังขายแพงเกินไปนะครับอันนี้คือ มีคนมี creator แล้วก็มีคนเข้าไป นะครับ เสนอแนะแล้วนะครับว่าของที่ให้ในเกมนั้นค่อนข้างจะ ไม่สมดุลกับเรื่องราคานะทุกคน นะครับ ไม่สมดุลกับเรื่องราคาผมว่าบางอย่างมันแพงเกินไปนะครับ แล้วก็บางอย่างมันก็ หายากเกินไปนะครับจำนวนในการใช้ craft ก็ยังบางอย่างก็ยังเยอะเกินไป นะครับ ก็น่าจะมีการปรับในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ายังไงซะถ้าเกิดมันแพงเกินเนี่ยคนก็จะเล่นน้อยนะทุกคน <laughs> ถึงจะสะดวกสบายยังไงแต่มันแพงเกินอ่ะ นะครับถ้าตัวเกมยังไม่สนุกและตื่นเต้นไปมากกว่านี้ นะครับถ้ามันแพงเกินเนี่ยนะครับเพื่อนเล่นก็จะ ไม่ค่อยจะสนใจในการเติมเท่าไหร่นะก็อาจจะเป็นข้อพิจารณาได้นะครับตอนนี้มาอยู่แถบทางซ้ายสุดแล้วครับนะพาเดินกันรอบเลยฮะเสียเวลานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบนะจะได้คาดเดากันได้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันเป็นการสุ่มเกิดนะครับ เวลาเราเข้ามาใหม่แต่ละครั้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยสำหรับทรัพยากรนะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเปล่าซึ่งครั้งที่มันผ่านมาเราเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยนเนาะ มันจะเปลี่ยนทำเลการ ที่ตั้งของไอ้พวกทรัพยากรอะแร่เหล็กอาจจะเปลี่ยนไปอยู่ตรงนั้นอาจจะเปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้ นะครับชนิดของ amikin ก็จะเปลี่ยนไปนะครับบางทีก็มีชนิดนี้อยู่เยอะ พอเข้ามาใหม่ปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นอีกชนิดหนึ่งอยู่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับทำ map ให้มันกว้างกว่านี้นะครับสักหน่อยก็จะดีนะทุกคนผมว่า map มันยังแคบนะครับหมายถึงว่าโซนแต่ละโซนนะมันแคบไปนิดนึงนะครับ ในอนาคตโดยรวมเนี่ย มันจะต่อกันเป็นแบบเป็นเกาะคล้ายๆเกาะอะไรประมาณนี้ ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้กว้างดูกว้างแต่ช็อตแต่ละช็อตเกาะแต่ละเกาะผมว่ามันแคบเกินไปและพื้นที่ในกระเป๋านะครับ ผมว่าพื้นที่ในกระเป๋ามันน้อยเกินไปนะครับ มันน้อยเกินไปนิดนะครับ สำหรับสายฟรีนะถ้าเติมเพิ่มขึ้นมาก็เป็น5ช่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็ดูน้อยลง นะครับมันดูน้อยไปหน่อยครับเราเก็บของนิดหน่อยมันก็เต็มแล้วซึ่งมัน เวลาเราไปไกลๆอ่ะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชอบแนว Survivor ใช่ไหมครับชอบแนวที่จะออกผจญภัยถ้าของเต็มเนี่ยเราก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมจุด warp ครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ warp ได้ทุกจุดไปเลยนะครับตั้งแต่ map 25 ถึง 35เนี่ยให้ warp ได้เลยครับไม่ต้องเสียเวลาเดินนะ แล้วก็ map พิเศษอย่าง map ต่อสู้นะครับผมก็มีแนวคิดว่า นะครับคาดว่าจะนำเสนอนะครับทางค่ายเกมว่า จริงๆเนี่ยให้มีจุด warp ไปเลยครับเพื่อความสะดวกนะเพราะว่ามันเป็นแค่ map ที่เราเข้าไปต่อสู้เหมือน arena มันไม่ต้องเก็บอะไรระหว่างทางอะ warp ไปเลยครับ นะ warp กันไปเลย นะครับ แล้วก็แทนที่จะใช้เหรียญในการ warp นะครับผมว่านะน่าจะทำ item สำหรับการ warp ขึ้นมาจะดีกว่า นะครับ นะมี item พิเศษนะครับ ที่ใช้ในการ warp จะดีกว่า นะครับก็อย่าไปเก็บเงินเก็บทองในส่วนที่ จังหวะที่ไม่ควรเก็บอ่ะผมว่า นะครับเกมไหนเขาก็ warp กันได้นะเขาก็ไม่ได้เก็บเงินเพิ่มนะครับแต่อันเนี้ยเราจะต้องมาเสียเหรียญนะครับซึ่งเหรียญมันก็หายากเนาะ นะครับ ก็ติเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับเผื่อผู้พัฒนาเขามาได้ยินเข้ามาเห็นคลิปผมเข้านะครับซึ่งแน่นอนเขาเห็นแน่นอนครับ ก็จะได้ รู้กันชัดๆนะครับว่าเรามีความรู้สึกยังไงนะครับกับการเล่นเกม Survivor นะครับ บางอย่างควรนะครับบางอย่างควรบางอย่างไม่ควรเนาะ นะครับ ไม่ใช่จะเก็บกันทุกสิ่งอย่างก็ไม่ไหวนะ <laughs> นะครับ ก็แต่ยังไงซะนะครับเกมก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผู้พัฒนาเนี่ยเป็นกันเองแล้วก็คุยดีมากๆนะครับเวลาคุยกันในDiscord นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตาม Discord ของเกม Amikin Survivor ได้ นะครับจะได้รู้ข่าวสารนะครับไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญคือเกมนี้อย่างน้อยๆเนี่ย นะครับ เริ่มต้นซีซั่นเนี่ยก็ยังมีการแจกนะทุกคนของมาช่วยเรานะครับ ให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า บุคคลทั่วไปกับ creator แจกแตกต่างกันมากไหมเท่าที่ดูเนี่ยผมเองเนี่ยเป็น creator ก็ไม่ได้ของเยอะแยะอะไรนะครับ ก็จำนวนหนึ่งอ่ะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าผู้เล่นทั่วไปนี้ได้เยอะหรือเปล่านะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นทั่วไปและเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับคุยกันได้นะว่าเฮ้ยผมได้ตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรบ้าง ก็สามารถมาคุยกันอ่ะเราเข้ามาสู่โซนใกล้ๆตรงกลางแล้ว เราก็จะเจอ amikin ที่เป็น tier 2นะครับเฝ้าอยู่เนาะ แถวๆโซนกลางนะครับผม ก็ถือว่าดีฮะนะครับเราจะได้รู้ระยะปลอดภัยนะครับ มันจะอยู่ตรงกลางอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะนี่ครับใกล้ถึงโซนกลางแล้วก็คือใกล้ๆกับจุด warp ของเรานั่นเองครับ จุด teleport นั่นเองนะ ทำได้ดีนะทุกคนผมว่า มันสวยดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจ เฮ้ยแล้วตรงนี้มีผลึกแดงอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยครับว่าสะพานตรงนี้มัน เป็นยังไงนะครับนี่ฮะจุด warp เนี่ยอยู่ใกล้กับสะพานลอยต่อดีมากๆนะครับไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วเนี่ยต้องเดินวนขึ้นมาเข้านะครับ เข้าจากจุด warp ต้องเดินวนมาถึงจะขึ้นสะพานได้ซึ่งมันมี monster เยอะไงมันคล้ายๆว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยแต่อันเนี้ยผมว่าดีนะครับถ้าเกิดเรา warp มาจาก map แรกเนี่ย สามารถที่จะเดินทางไป map ที่4หรือ map ไอตัวทุ่งหญ้าแซมฟอร์ดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ นะไม่ต้องเดินลุย monster เยอะเกินไปนะครับอะไรประมาณเนี้ย นะครับแต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะบริเวณนี้ครับนี่ครับมี tier 2อยู่ด้วยนะครับ หลายตัวนะครับแต่มันก็ ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ เสียดายครับผลึกแดงนี่ขุดไม่ได้นะขุดเอาไปผสมอะไรไม่ได้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน นะ สำหรับแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้มีทางลงไปอีกทอดหนึ่งได้นะ ก็ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วนะครับก็ไม่อยากไปสู้เพิ่มนะครับเพราะว่า สู้เพิ่มไปก็ ไม่ได้อะไรนะเก็บของไม่ได้ครับ มันจะพาของพังด้วยนะแต่สู้ตัวนี้สักตัวแล้วกัน นะครับก็เป็น amikin tier 2นะครับ ขืนสู้ต่อไปของพังแน่นะครับโอเคฮะนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พาเพื่อนๆมาดูถึงระบบใหม่เรื่องของพังของเสียหายกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พามาดูแมปใหม่กันแบบโอ้โหละเอียดกันเลยทีเดียวก็ไปกันทุกซอกทุกมุมนะครับคาดว่าน่าจะทุกซอกทุกมุมแล้วล่ะไปทั่วขนาดนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้เล่นแล้วสนุกไหมยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม